เราลดลงไปทั้งหมด 2 กิโลกรัมภายใน 5 วัน หลังจากที่พิมกลับมากินปกติ น้ำหนักเรามันจะขึ้นไหม มันจะโยโย่ไหม มันจะ หนักขึ้นมามากกว่าเดิมไหม สิ่งหนึ่งที่เราลืมคือเราลืมเช็คว่าและเราน้ำหนักขึ้นมา
ลิปสติก
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันกับพิมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปพิมได้เคยพูดไว้เมื่อคลิป IU คลิปที่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูก็น่าจะดูกันหมดแล้ว เพราะว่านี่ก็น่าจะเป็นคลิปที่ <laughs> ตามมาจากคลิปโน้น จะเป็นอัปเดตว่าหลังจากที่พิมออก IU diet แล้วมาใช้ชีวิตปกติมากินข้าวแบบปกติแล้ว น้ำหนักเรายังจะคงที่อยู่ที่เดิมหรือว่ามันจะขึ้นไหมมันจะโยโย่ไหมมันจะ หนักขึ้นมามากกว่าเดิมไหม
โอ้ยแจ๊บ
วันนี้วันที่พิมพ์อัดนะคะ ก็คือผ่านมาหลังจากนั้นประมาณ 4 วันแล้ว พิมพ์ได้ทำการอัปเดตอาหารทุกอย่างที่พิมพ์กินไปเมื่อ 2 วันที่แล้วหลังจากออก diet นะคะ พอหลังจากออก diet นะพิมพ์ไปเที่ยวมาด้วยแหละไปต่างจังหวัดมานะคะ แต่ว่าพิมพ์คิดว่าวิธีการกินอะไรของพิมพ์ก็คือไม่ได้โอเวอร์ไปนะ ก็คือเป็นการกินปกติของพิมพ์นั่นแหละกินข้าวแล้วก็มีของหวานแซมนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยว ไปดูกันเลย <laughs> เกลียดคำนี้มาก
ไปเดินกันลูกเอ้ยไปดูกันเลยเอ้ย
เอ้ย เอ้ยถูกแล้ว เอ้ย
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 ถูกแล้วนี่หว่า
ไม่โง่ ต้มกุ้งเหรอ จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่พิมได้ทำ IU diet กินตาม IU ตอนเช้ากินแอปเปิลตอนกลางวันกินมันหวานแล้วก็ตอนเย็นกินเวย์โปรตีนนะคะ พิมทำไปทั้งหมด 5 วัน มีหลุดบ้างเล็กน้อย เล็กน้อยจริงๆนะ หลุดนิดเดียวพิมคิดว่าพิมก็ประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ
อ้าวอร่อยนะ ลูกชิ้นแคะ ชิ้นสุดท้ายนะเพลเรียบร้อยไป
ประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะ เราลดลงไปทั้งหมด 2 กิโลกรัมนะคะ ภายใน 5 วันแบบ 47 ไปปลายๆเหลือประมาณ 45 ไปปลายๆนะคะ หลังจากที่พิมกลับมากินปกตินะคะ พิมก็ได้ทำการไปชั่งน้ำหนักมาเรียบร้อยแล้ว ให้ถ่ายว่าเราน้ำหนักขึ้นมาเท่าไหร่
อันนี้ถามเหรอ
เอา
10 โล ตอนนี้น่าจะประมาณ55นะครับน้ำหนัก
55บ้านไป
นี่ทำตัวไม่น่ารักเลยนะพิมมี่ไม่น่ารักหรือเปล่า
ว้าย และเราน้ำหนักขึ้นมา <laughs> เกือบ2 โล ตอนที่เราชั่งอยู่บนเครื่องชั่งน้ำหนักเราอยากจะแบบเอา5 วันของเราขึ้นมาลดไป2 กิโลนะคะแล้วก็ขึ้นมาประมาณโลกว่าๆเกือบ2 โลนั่นแหละรู้สึกว่าที่ทำไปมันก็ไม่ค่อย ได้อะไรเลยอะหรือว่าที่เรากินไปอาจจะแบบมากกว่าปกติหรือเปล่าเพราะเราไปเที่ยวมาแต่คิดไปคิดมาก็ไม่นะปกติพิมก็กินประมาณนั้นแหละแล้วก็พกข้าวเบาๆไปกินด้วยนะคะและนี่นะคะก็คือไซส์หน้าพิมตอนนี้คลิปที่แล้วพิมอัดไซส์หน้าตัวเองไว้อันนี้ก็คือไซส์หน้าพิมปัจจุบันนะคะก็ลองไปเปรียบเทียบ before after ดูนะคะอาจจะคนละมุม ตุยดี มันเป็นการลดน้ำหนักช่วงเวลาสั้นๆนะตัวเบาๆภายในเวลาสั้นๆเดี๋ยวพิมว่าตอนที่พิมตัดคลิปเนี่ยพิมชั่งให้ดูอีกรอบเลยละกันเพราะว่าก็น่าจะใช้เวลาอีกหลายวันกว่าพิมจะได้ตัดคลิปนี้นะคะอันนี้พิมก็มาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะพิมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พิมด้วยนะคะอยากจะให้พิมมาทำอะไรอีกมาแชร์อะไรอีกก็สามารถคอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะคะอยากอ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิมนะคะไปแล้ว บ๊ายบายรู้ป่าวว่าสิ่งหนึ่งที่เราลืมคือเราลืมเช็คว่าแหละ
ลิปสติกติดฟัน
เราว่าแหละ มันเหมือนเป็นเอกลักษณ์อะ
งั้นก็ไม่ต้องลบ
เราลบไม่ได้ไง
เรียวๆ
มันต้องแบบมีอะโวคาโดมาแปะอย่างเงี้ย
ไม่มีใครมานั่งสังเกตลิปสติกที่ฟันเธอหรอกไม่มีใครสังเกตลิปสติกที่ฟันเธอหรอก ไม่มีจริงๆรุนแรงอีกแล้วเป็น
ขับรถไป บายบาย
น้องๆไม่ควรเอาเยี่ยงอย่างนะครับเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีต่อเยาวชนและเด็กและสตรีมีครรภ์นะครับไม่ดี
อะไรวะ
ตรงนี้นะครับก็เหมือนอนาคตของเรา
มืดมน
กำลังจะเจอแสงสว่าง
แต่ยังไม่เจอ
<laughs> ในอีกเรื่องนึง
มีอุปสรรคด้วย
มีอุปสรรคนิดหน่อยแล้วก็กำลังจะเจอแสงสว่าง นะครับ
แต่ยังไม่เจอ